สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะอุปกรณ์นะครับ สั่งโน้ตบุ๊กนะครับ กับน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ขอนแก่นนะครับ เขาบอกว่าอยู่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็เนี่ยนะส่งมานะครับ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เหมือนมี ก้อนดินนะครับ อยู่ข้างใน เนี่ยผมจะแกะ นะครับ เพราะว่าตกลงกับน้องเขาว่า เมื่อมาถึงแล้วโน้ตบุ๊กมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นอะไร เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ตั้งไม่ค่อยอยู่เลย ไงล่ะ มันมีก้อนดินนะครับ เหมือนมีก้อนดินนะครับคราบก้อนดินนะเหมือนมีขี้ดินอยู่ในนี้ นี่ดูนะครับนี่มีแต่ก้อนดินนะครับ ดูไอ้เหี้ยนี่มันทำนะครับดูไอ้เหี้ยนี่มันทำ ดูที่ดูฮะเนี่ยไอ้ก้อนดินมันส่งมาหาสแต็กไงครับเนี่ย ดีนะครับมันมีรอบแรกนะมันโอนตังคืนให้ผมเพราะว่าผมโอนไปก่อนและทีนี้รอบสองเนี่ย ผมไม่โอนให้มันนะครับเนี่ย ดูนะฮะไอ้เหี้ยเนี่ย แค่นี้นะครับ ดูกันชัดๆครับเนี่ยดูกันชัดๆเนี่ย ส่งเคอรี่มาอย่างดีนะครับ เนี่ย ถ้าผมโอนรอบตังรอบสองไปเนี่ยครับ มันไม่โอนคืนให้ผมแน่นอนครับดูมันส่งดินมาไอ้เหี้ยนี่ครับ ดูส่งของ เคอรี่มาอย่างดีนะครับ ไอ้เวรนี่ โอเคนะครับ